สวัสดีค่ะคุณโรส คือ พอดีว่าเจอยากจะโทรมาสอบถามเรื่อง สมาชิกของที่นี่คนหนึ่งอะค่ะ ที่ชื่อคุณคเชน
อ๋อค่ะ คุณคเชน Extra Premium หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เป็นยังไงคะ ได้คุยกันบ้างหรือยังคะ เนี่ยคุณคเชนเขามุ่งมั่นอยากเดทกับคุณเจมากเลยนะคะ ถึงขั้นยอมสละสิทธิ์ทั้งหมด เพื่อให้ทางเรานัดเดทกับคุณเจให้ได้เลยค่ะ
เอิ่มค่ะ นี่แหละค่ะที่เจโทรมาค่ะ คือเจอยากจะ ทราบประวัตินะคะว่า ทางคุณโรสเนี่ยได้มีการเช็คประวัติของสมาชิกทุกคนแล้วใช่ไหมคะ <laughs> คือถามตรงๆนะคะว่าสมาชิกทุกคนที่มาสมัครที่เนี่ยเขา โสดจริงๆใช่ไหมคะ
โสดทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าส่วนตัวมีคบหาใครอยู่บ้าง ตราบใดที่ไม่มีการแต่งงานจดทะเบียนสมรส ทางเราถือเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของท่านสมาชิกค่ะ แต่ว่าเคสของคุณกระเชนเนี่ยเขาฮอตมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ตั้งใจมาก สมาชิกสาวๆเนี่ยรอต่อคิวเพียบเลยค่ะ แต่คุณคเชนไม่รับใครสักคนเลยนะคะ ยังไงฝากคุณเจพิจารณาดู แล้วรบกวนช่วยให้คำตอบโรสด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
หมอเจคะมีคนไข้ walk in ค่ะที่เพิ่งมาเมื่อวานนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวคุณมาทำอะไรที่นี่อีกอะ เมื่อวานคุณเพิ่งจะทำไปเองไม่ใช่เหรอคะ
ผมอยากจะฝากคนไข้ที่อยากจะสาวสวย สองพัน ปีสักคนได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ
เอ่อเชิญเชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ <laughs>
เมื่อวานผมไปเล่าให้แกฟังนะครับ แกก็เลยอยากจะทำหน้าดูบ้าง
มีคนแก่มาทำบ้างไหมคะคุณหมอ
โอ้โหแม่
มีเยอะเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็มาฉีดวิตามินนะคะ ผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ทำฟิลเลอร์ เติมร่องแก้ม แล้วก็โบท็อกซ์ลดริ้วรอยค่ะ
อะไรบ้างนะลูก
เอางี้แม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณหมอทำเลย เดี๋ยวเชียร์ในอธิบายให้แม่ฟังเองหลังจากนั้นเนอะ โอเค
อ่า มาจ้ะเดี๋ยวพาคุณแม่ไปทายาชานะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เจอกันแม่
ค่ะค่ะเดี๋ยวตามแม่ไปนะ ไปค่ะ ทางไหนคะ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ อุตส่าห์ดูแลให้อะ ทั้งที่ผมมาปุ๊บปั๊บเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่า เมื่อเช้านี้หมอก็เพิ่งรับคนไข้ของคุณไปให้อีกคนหนึ่ง
ใครอะครับ ใครเอ่ย คุณหมอเจครับ ใครเหรอครับที่คุณหมอหมายถึงอะ ผมก็แนะนำไปหลายคนเลย
คุณมุกค่ะ
มุก มุกเองอะวันนี้มุกมาแล้วเหรอครับเนี่ย เอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่บอกอะ ผมจะได้ฝากคุณแม่มาด้วยเลย เพื่อนกันตอนมัธยมอะครับ ตอนคุณแม่ทำหน้าอยู่อะ ผมขออยู่ในห้องด้วยได้ไหมครับ เผื่อแกกลัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมสัญญาจะไม่ทำตัวเกะกะคุณหมอเลย
ค่ะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สองที่